ประเด็นข้นแล้วก็กดดันกระบวนการยุติธรรมไทยมากขึ้นเรื่อยๆก็คือการบังคับใช้กฎหมายกับพระธัมมชโย
ค่ะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมีความคืบหน้าครับคือพลตำรวจตรีวรพงษ์ทองไพบูลย์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สน.ภูธรคลองหลวงเพื่อดำเนินคดีกับพระราชภาวนาจารย์หรือว่าพระทัตตชีโวพระทัตตชีโวปัจจุบันเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอยู่ครับแล้วทางพลตำรวจตรีวรพงษ์ไปแจ้งความอ้างอิงกฎหมายอาญามาตรา 189 ฐานให้ที่พักพิงผู้ที่มีหมายจับก็คือหมายถึงพระธัมมชโยนี่แหละครับหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการเข้าแจ้งความนะครับตำรวจดูจะค่อยๆกระชับพื้นที่มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะความคืบหน้าวันนี้ก็เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เมื่อวานเป็นวันครบกำหนดที่ทางตำรวจได้ให้เวลากับรักษาการเจ้าอาวาสให้นำพระธัมมชโยมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ค่ะเพราะว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกป่าสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งทางพลตำรวจตรีวรพงษ์ทองไพบูลย์บอกว่าการแจ้งความในวันนี้ได้แจ้งในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 และข้อหาช่วยเหลือผู้กระทำความไม่ให้ได้รับโทษค่ะนี่เป็นการแจ้งความตามกฎหมายอาญากับพระธัมมชโยผู้ต้องหาในคดีบุกรุกป่าสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่
ครับ
โดยได้นำหลักฐานก็คือเอกสารภาพถ่ายรวมถึงคลิปสัมภาษณ์ของนายองค์อาจธรรมนิธาที่บอกว่าพระธัมมชโยยังคงอยู่ภายในวัดพระธรรมกายค่ะ
เที่ยวที่แล้วนะฮะ ให้ทาง วัด ทางเจ้ารักษาการเจ้าวาดนะฮะก็นำตัว พระธัมมชโยส่งมอบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะฮะเนื่องจาก เรามีหมายจับนะครับเรื่องคดีบุกรุกป่า นะฮะ แล้วก็ให้ นำส่งเมื่อวานนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานก็ไม่มีการนำมาส่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะฮะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากทางผู้บัญชาให้มาแจ้งความร้องทุกข์นะฮะกับพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวง นะฮะ ใน2ข้อหา นะครับ
ไปแจ้งความการดำเนินการตามกฎหมายจากนี้เดี๋ยวตำรวจจะส่งหมายเรียกก่อนหมายเรียกส่ง3ครั้งด้วยกันถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับนะครับซึ่งท้ายที่สุดเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะตามต่อกันอย่างระมัดระวังทีเดียวเพราะว่าเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่สังคมก็ให้ความสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ